หลังบ้านจัดยังไงให้รวย สวัสดีครับพบกับรายการฮวงจุ้ยพลิกชีวิตโดยอาจารย์กันต์แซ่เฮียบนะครับหลังบ้านจัดยังไงให้รวยวันนี้อาจารย์กันมีคำตอบกันนะครับว่าหลังบ้านตามศาสตร์ฮวงจุ้ยแล้วเราจะแบ่งเป็นประเภทแบบไหนยังไงนะครับวันนี้อาจารย์กันมีคำตอบกันนะครับโดยปกติแล้วคำว่าศาสตร์ฮวงจุ้ยเราจะยึดตั้งแต่ประตูทางเข้าของบ้านจนไปถึงประตูออกของบ้านนะครับส่วนหลังบ้านจัดยังไงให้รวยวันนี้นะครับจะมีองค์ประกอบอะไรบ้างนะครับแรกเริ่มเดิมทีเราต้องมองก่อนว่าเราจะมองว่าทรัพย์ที่เข้ามาตั้งแต่ประตูเข้าบ้านนะครับจะแบ่งเป็น3 step step แรกคือส่วนหน้าของบ้านส่วนกลางของบ้านแล้วก็ส่วนหลังของบ้านถ้าเราจะพูดในแง่ของที่ถูกหลักถูกต้องเลยนะครับตั้งแต่เข้าบ้านมาแล้ว step แรกส่วนหน้าของบ้านพื้นต้องต่ำลงไปอย่างน้อย1 step ก็คือ5เซนแล้วก็ต่ำลงไปอีก1 step ก็คืออยู่ส่วนกลางแล้วก็ส่วนหลังของบ้านอีก5เซนติเมตรเราจะแบ่งตรงนี้นะครับพื้นต้องต่ำลงไปเป็น step step ถ้ามีตัวธรณีสูงขึ้นหรือว่ายกพื้นสูงขึ้นเปรียบเสมือนว่ามีภูเขามากั้นภายในบริเวณพื้นที่ใช้สอยของบ้านเนี่ยทำให้ทรัพย์เนี่ยย้อนออกไปทรัพย์ไม่เข้าบ้านมีเงินแต่ไม่เห็นตัวเงินเก็บนะครับตรงนี้จะเป็นผลเสียและตรงนี้จะเป็นข้อด้อยนะครับถ้ามีตัวนี้ขึ้นมาเราจะไม่พูดถึงส่วนหลังของบ้านแหละเพราะว่ามียังไงก็แล้วแต่เงินก็ไม่เก็บส่วนหลังของบ้านเพราะว่าตัวเก็บเงินในที่นี้เราจะพูดถึงตัวเก็บทรัพย์ก็คือห้องน้ำนั่นเองตามศาสตร์อย่างที่บอกนะครับว่าศาสตร์ฮวงจุ้ยห้องน้ำคือตัวเก็บทรัพย์แต่ว่าถ้ามีพื้นที่ยกสูงขึ้นหรือว่าธรณียกสูงขึ้นบริเวณส่วนหน้าของบ้านหรือส่วนกลางของบ้านเราจะไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับว่าส่วนหลังของบ้านเพราะว่าเงินไม่สามารถเก็บเข้าไปได้นะครับเพราะว่ามีตัวย้อนทรัพย์ขึ้นมาอยู่แล้วแต่ว่าในทางกลับกันนะครับถ้าพื้นต่ำลงไปเป็น step step ตั้งแต่หน้าบ้านส่วนกลางของบ้านหรือส่วนหลังของบ้านในที่นี้เหมือนกับคลิปก่อนหน้านี้อย่างที่บอกไปนะครับว่าพื้นบ้านมีความมั่นคงยังไงนะครับอาจารย์กันก็ได้อธิบายไปก่อนหน้านี้เรียบร้อยแล้วนะครับแต่ว่าถ้าพูดถึงในแง่ของว่าถูกหลักถูกต้องเลยนะครับเราพูดถึงว่าพื้นต่ำลงไปเป็น step step เนี่ยพอเงินที่เข้ามาอยู่ส่วนหลังสุดของบ้านและเราจะมีองค์ประกอบอะไรบ้างอันเนี้ยเข้าเรื่องกันเลยนะครับว่าส่วนหลังสุดของบ้านถ้าพื้นต่ำลงไปเป็น step step เงินที่เข้ามานะครับจะทำให้เงินนั้นราบรื่นสามารถเก็บเงินได้แล้วก็เราต่อยอดหรือเพิ่มพูนเงินที่เรามีหรือว่าทำมาอาชีพแล้วก็เอาตรงเนี้ยไปต่อยอดได้นะครับส่วนหนึ่งพอเราเก็บเงินตรงนี้ได้ก็คือห้องน้ำหรือว่าตัวเก็บทรัพย์ของเราเนี่ยอยู่ส่วนหลังสุดของบ้านตรงเนี้ยคือถูกหลักถูกต้องเลยตัวห้องน้ำเนี่ยประตูต้องหันด้านข้างนะครับไม่แนะนำให้หันหน้าออกหน้าบ้านหรือว่าประตูห้องน้ำหันออกด้านหลังนะครับจะทำให้หนึ่งถ้าหันออกด้านหลังมีเงินแต่ไม่เห็นเงินเก็บประตูห้องน้ำหันออกหน้าบ้านมีเงินเข้าเก็บเหมือนกันแต่จะต้องโดนใช้ออกหรือว่าต้องใช้จ่ายโดยใช้เหตุนะครับส่วนนี้ก็คืออาจจะต้องไปช่วยเหลือคนอื่นแต่ว่าเขาไม่คืนหรือจะทำให้คนหรือญาติพี่น้องหรือเพื่อนสนิทมิตรสหายนะครับเราต้องไปช่วยเหลือเขาแต่เขาไม่คืนเงินง่ายๆคือต้องโดนโกงนะครับถ้ามีประตูห้องน้ำหันออกหน้าบ้านแนะนำตามศาสตร์เลยนะครับถ้าพูดถึงห้องน้ำถูกหลักถูกต้องก็คืออยู่ส่วนหลังสุดของบ้านเนี่ยถามว่าส่วนหนึ่งถ้าจัดตรงนี้ถูกหลักถูกต้องแล้วแนะนำว่าเงินที่เข้ามาเราเห็นเป็นเม็ดเงินเป็นก้อนที่เก็บได้แน่นอนนะครับอีกอย่างหนึ่งนะครับไม่แนะนำให้มีธรณีเลยนะครับธรณีในที่นี้ก็คืออย่างที่กล่าวไปข้างต้นคือพื้นที่ยกสูงขึ้นมา บริเวณพื้นที่ใช้สอยของบ้านอาจจะเป็นส่วนหน้าบ้านหรือส่วนกลางของบ้านตรงนี้ไม่แนะนำหรือตัวธรณีตรงนี้มาวางไว้ก่อนถึงประตูทางเก็บตัวเก็บทรัพย์นะครับหรือตัวห้องน้ำนั่นเองนะครับถ้าตัวเนี้ยมีธรณีหน้าห้องน้ำถามว่าเหมือนกันเลยต่อให้ทำห้องน้ำถูกหลักถูกต้องประตูหันออกด้านข้างหันออกซ้ายขวาแต่ว่าถ้ามีตัวธรณีตรงเนี้ยขึ้นมาแน่นอนนะครับว่าเราเห็นเรามีเงินเหมือนกันแต่ไม่เห็นเงินเก็บตรงเนี้ยก็เป็นตัวชี้ชัดเลยนะครับว่าเป็นผลดีหรือผลเสียลองสังเกตดูได้นะครับว่าตัวลูกบ้านนะครับมีแบบนี้ด้วยหรือเปล่าแต่ว่าถ้าถูกหลักถูกต้องเลยนะครับว่าประตูห้องน้ำหันออกด้านข้างพื้นของห้องน้ำต่ำลงไปเป็นอีก10เซนตัวเนี้ยจะเห็นผลแล้วนะครับว่าเรามีเงินเก็บแต่ถามว่าวัดกันที่เงินเก็บได้มากน้อยแค่ไหนวัดกันที่พื้นห้องน้ำต่ำลงไปอีกกี่เซนตัวเนี้ยคือส่วนหนึ่งถ้าจัดดีๆนะครับห้องน้ำอยู่ส่วนหลังสุดของบ้านจะทำให้รวยนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับนอกจากจะมีห้องน้ำอยู่ส่วนหลังสุดของบ้านบริเวณนั้นส่วนหลังสุดของบ้านอาจจะทำเป็นพื้นที่ใช้สอยอย่างเช่นครัวในที่นี้เราอาจจะแยกเป็นส่วนกลางของบ้านอาจจะเป็นโต๊ะกินข้าวส่วนหลังสุดของบ้านจะเป็นพื้นที่ทำอาหารก็ได้นะครับตัวเนี้ยพื้นที่ที่เราอยู่ส่วนหลังสุดของบ้านอาจจะเรียกได้ว่าเป็นตัวซับกินขั้นต่ำนะครับพื้นที่ต่ำลงไปเป็น step เนี่ยอย่างน้อย5เซนติเมตรถ้ามากกว่านี้ได้ไหมได้แต่ว่าถ้าเรายิ่งมีทรัพย์กินเยอะเราจะโฟกัสเรื่องกินมากเท่านั้นนะครับยิ่งมีทรัพย์กินเยอะมากน้อยแค่ไหนจะบอกถึงว่าฐานะทางบ้านของบ้านหลังเนี้ยจะโฟกัสเรื่องกินมากน้อยเท่านั้นนะครับยิ่งร้านไหนอร่อยเราไปซื้อมากินซื้อมาเก็บอย่างน้อยก็คือถ้าเราไปกินร้านอาหารแหละเราจะไม่ลืมที่ว่าเก็บใส่กล่องหรือว่า take away หรือว่าเก็บเอามากินในมื้อถัดๆไปนะครับบางทีอาจจะลืมว่าเราเคยซื้อสิ่งนี้มาเก็บไว้ในตู้เย็นเก็บจนเน่าแล้วก็เสียแล้วก็ทิ้งอันนี้เป็นเรื่องปกติของคนที่มีทรัพย์กินหรือว่าพื้นที่ส่วนของ step หลังสุดของบ้านต่ำลงมาต่ำลงมาพื้นต่ำลงมามากกว่า5เซนติเมตรเป็นต้นไปนะครับอันนี้จะเป็นเรื่องลักษณะของบุคลิกของบ้านแต่ละหลังไม่เหมือนกันนะครับถามว่าตรงเนี้ยมีผลหรือเปล่าเป็นผลดีมากกว่าผลเสียนะครับเพราะว่า1คติของคนจีนเราจะเน้นเรื่องกินเป็นใหญ่นะครับกองทัพต้องเดินด้วยท้องท้องเราต้องอิ่มก่อนถึงจะมีแรงในการทำงานคนจีนจะถือว่าเรื่องกินเรื่องใหญ่นะครับถามว่าตรงเนี้ยก็เป็นผลบวกนะครับถ้าเราจัดให้ดีจัดตามถูกหลักถูกต้องนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับในครัวหรือว่าส่วนหลังสุดของบ้านเราจะทำเป็นครัวซะส่วนใหญ่ถามว่าไม่แนะนำอย่างหนึ่งนะครับว่าซิงค์ล้างจานกับเตาไฟอยู่ตรงกันข้ามกันโดยปกติเราจะทำเป็นเคาน์เตอร์บาร์เป็นตัว L ก็แล้วแต่หรือไม่ก็เป็นตัว I วางเป็นระนาบเดียวกันอยู่ฝั่งเดียวกันไม่แนะนำให้วางตรงกันข้ามกันนะครับจะทำให้คนในบ้านทะเลาะเบาะแว้งเพราะว่าน้ำกับไฟอยู่ตรงข้ามกันไม่ได้นะครับอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่เป็นเคล็ดเอามาฝากนะครับถ้าอยากจะทราบคลิปสาระข่าวสารดีๆอย่างนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้อาจารย์กันด้วยนะครับถ้ามีปัญหาหรือข้อสงสัยเกี่ยวกับฮวงจุ้ยสามารถสอบถามเบื้องต้นได้2คำถามตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ข้างใต้นี้เลยนะครับหรือไม่ก็ต้องการจะเชิญอาจารย์กันไปดูฮวงจุ้ยสถานที่จริงนะครับอยากให้ชัดเจนเคลียร์ทุกปัญหานะครับก็คือโทรมาที่เบอร์นี้ถามตอบพูดคุยกับอาจารย์กันได้เหมือนกันนะครับขอบคุณมากครับ